สตาร์ทติดเดินเบาไม่อยู่นะครับ บิดไม่มีแรงเหมือนแบบเหมือนรถไม่มีกำลังครับ ทำลูกก่อนถ้าถอดท่อสตาร์ทติดเดินเบาได้ พอใส่ปุ๊บ ดับ
ดับ
เดินเบาไม่อยู่เบิ้ลไม่ได้ด้วยทำรถมาก็ไม่เคยเจอนะ
เดินเบาไม่อยู่เบิ้ลไม่
มาดูด้วยเป็นรอยไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดู เวฟ 110i นะครับตัว LED นะครับ แต่ว่าเป็นตัว เดินไมค์ที่มันเป็นอนาล็อกนะครับ
ธรรมดา
คือรถสตาร์ทติดเดินเบาไม่อยู่นะครับ บิดไม่มีแรงเหมือนแบบเหมือนรถไม่มีกำลังครับ ทำลูกก็แล้วนะครับทำวาล์วก็แล้วนะเดี๋ยวฝึก เราไปสอบถามเจ้าของรถก่อนดีกว่าว่าอาการเป็นยังไงอ่ะคุยหน่อย
แบบไงล่ะวันนี้ตรงๆเลยแค่วันนี้พอ
เอาเป็นยังไง
วิ่งรถ4งาน
อ่า
เคยเห็นรถแบบสะอึกน้ำมันไหมคล้ายๆสะอึกน้ำมันเลย
อ่า อ่า
ขับไปปุ๊บสะดุดสะดุดปุ๊บหัวทิ่ม
สวัสดี
ปุ๊บ ทำไมมันแปลกๆวะเลยโทรหาแฟนบอกแฟนไปหาช่างด่วนไม่ไหวแล้ว
เออ เออเออเดี๋ยวก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาบ้างรถคันนี้
ตรงๆเลย
ที่มันเป็นอาการนี้
ก็มี1แมป2
ทำลูก
ลูกใหม่
51
51
วาล์วเดิมเนี่ย
เบาเดิม
แคมตัวหนึ่ง
แคมตัวหนึ่ง
เราทำมาตอนแรกวิ่งดีไหม
ตอนแรก ถ้าลูกตอนที่เดิมๆช่วงนั้นที่มีแต่แคม ก็วิ่งได้ ก็ ดันโลสบายครับช่วงนั้น
ถูกใจอ่ะเอาพูดง่ายๆทำมาตอนแรกถูกใจเลย
ใช่ครับ ช่วงนั้น ใช่ครับดันโลสบายใช่ครับ
ถูกใจวัยรุ่นเลย แต่แล้วมันมีอาการแบบนี้คือไปทำอะไรมาถึงเป็นอาการแบบนี้
ก็ตั้งแต่ไปเซตโหมดใหม่อะไรใหม่หมดปุ๊บก็มาเป็นอาการนี้เลย
โอเคนะอันนี้ผมเจอแล้วครับ ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับคือผม เจ้าของรถน่ะไปเปลี่ยนลูกมานะครับ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนวาล์วไงผมก็เลยถอดดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วไอดีเสียนะครับเจียบาร์ใหม่หมดเลยนะครับแต่ใช้แคมเดิม แล้วก็สตาร์ทก็ไม่หายนี่ผมเจอแล้ว
ถอดท่อเดินเบาอยู่
อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคือตอนถอดท่อมันเดินเบาปกตินะน้องโอเนาะ
ใช่
พอใส่ท่อ
ใส่ท่อปุ๊บ
สตาร์ทไม่ได้
เบาเบาดับ
เบาดับด้วย
โคตรแปลก
งงนะครับทำรถมาไม่เคยเจอเหมือนกันแบบอาการนี้นะครับ ถ้าถอดท่อสตาร์ทติดเดินเบาได้พอใส่ปุ๊บ ดับ
ดับ
เดินเบาไม่อยู่เบิ้ลไม่ได้ด้วย
เดินเบาไม่อยู่เบิ้ลไม่ได้ด้วย
อย่างนี้เลย
ใช่ใช่
แปลกใจไหมก็เลยลองตัดสินใจนะครับ ถอด ชุดขดลวดดู แล้วเราก็มาเจอตอซะแล้วนะครับนี่น้องๆดูนะครับ
ดับปี้เลย
<laughs> วัยรุ่นดูนิดนึงนะครับตอนใส่นะครับถอดออกมา เราจะบอกว่ามันเป็นไรนะครับ โอ้โห คิดว่าเปลี่ยนลูกเป็นวาล์วจบละไม่หายนะครับ จังหวะผิดหมดทุกอย่าง
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้น้อง
ทีเด็ดอยู่ตรงดีนะขอเจ้าของรถเขาถอดดูนะครับ ถ้าไม่ขอก็น่าจะอีกประมาณ3 วันนะ
พัง
จะวิ่งได้หรือเปล่า
<laughs> แล้วจอดรถทิ้งไว้อีกประมาณ3 วันนะบอกเลย
ๆแป๊บนึงนะขอถอดรองเท้า
ถอดนี้ออกก็ได้อะเนี่ยถอดนี้ก่อนเนี่ยดึงออกมาเลยได้ไหม เดี๋ยวถอดให้น้องๆดูนะครับรอนิดนึงนะครับน้องๆรอแป๊บรอ
เป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทานครับบอกเลย
เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ความรู้ใหม่ๆเล็กๆน้อย
ก็ทำรถมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนี่ย
ช่างก็งงแต่ถอดท่อแล้ว
งงเนี่ย
ๆงงแต่ถอดท่อสตาร์ทเดินเบาได้
พอใส่ดับเฉย
พอใส่ครับปรึบอะไรฮึ
<laughs> โอ้ต้องถอดฝาด้วยตั้งวากใหม่
ได้
เปลี่ยนหมดทุกอย่าง จังหวะ
แชร์นะแชร์ไปให้ช่างคนเก่าดูนะ
<laughs>
เขาจะได้เอาไปศึกษาด้วย เขาทำสองทีมาทำสี่มาทำแบบนี้เขาจะได้รู้ไง
ทำสองจังหวะแล้วมาทำสี่จังหวะมัน
ลองดูนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดู
ผิดระบบกันแล้วตอนนี้
ผมก็งงตาแตกทำรถมาก็ไม่เคยเจอนะ มาดูดูเป็นรอยไหม
เนี่ยครับ
โอ้โห
มองเห็นไหมทุกคนมองเห็นไหม
ริมหนึ่งเต็มๆเลย
เต็มหน้าริมเลยเนาะ เนี่ยเองรอยเงาเงาเนี่ยครับ เรามองเห็นเนาะอันนี้คือร่องริมปกติ เนี่ยคือร่องริมที่เขาใส่มา ฝากช่างๆด้วยนะครับใส่ก็ดูให้นิดนึงเนาะ
นี่นะอันถอดมาหมุนเฟืองตาใส่ ก็ฝากด้วยนะครับ น้องใหม่น้องๆที่แบบฝึกทำรถนะครับเวลาใส่ก็ดูนิดนึงก่อนจะใส่ก็เล็งก่อนนะครับเล็งให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วค่อย
แล้วก็เสียบแล้วก็ดูด้วยเนาะ
เสียบลงไปนะครับ ไม่ใช่เหมือนสาวๆนะมันเสียบตรงเป๊ะ
เขียนยังไงก็
อ่ะ
<laughs> นี่ เดี๋ยวฝากด้วยเนี่ยเวลาใส่ครับเนี่ย เห็นริมไหมนะครับเล็งนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยขัน อย่าแบบใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็ขันเลยไม่ได้นะครับต้องเล็งริมก่อนนะครับ โมยิงเลย ให้ช่างโมประกอบนะครับรู้เรื่องละ ถ้าไปถอดดูนี่เรียบร้อยนะครับ
อย่างว่าน้อง
คงได้วิ่งถอดท่อ
โอเคนะครับใส่เลย แล้วเวลาใส่กับคืนนะครับอย่าลืมนี่ดู
ตอนเราถอดเราก็ดูด้วย
ตอนถอดเห็นไหม ไอ้น็อตตัวเนี้ย มันบุ๋มเข้าไปในนู้นนะครับแต่พอเราใส่ปกติแล้วมันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงประมาณเกลียวนึงนะครับ
จะโผล่
ก็อย่าลืมตั้งวาล์วตั้งไรใหม่ด้วยนะเดี๋ยวประกอบนี้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปตั้งมา หรือจะตั้งเลย
ตั้งเลย
แล้วแต่
ตั้งเอียงคอ
ได้ไหม
เอียงคอข้างนึงได้ไหม
ไปทางไหน
อันแหละ
มา
โอเค
เลย
มา
ครับประกอบตรงแล้วก็อย่าลืมตั้งมาตั้ง mark ใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่ใช้ mark เดิมก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีประโยชน์นะครับ หาเจอได้ก็เหมือนเดิม
ดึงออกก็ได้พี่
นะ
ดึงออกก็ได้ของ ตะเกะกะ
มันไม่ลง มันไม่ลง
ก็ขันน็อตเลยท่ะขันน็อตบนเลย
ปล่อยไว้
มีน็อตอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย
ปล่อยไว้กัน
โป๊ะเชะแล้วนะครับหวยออกที่ ริมจานไฟ โอ้โหเนาะ
หากระตาแตก
เกือบได้ขับถอดท่อแล้วไหมล่ะ
เดี๋ยว
ดีนะขอกันก่อนเนาะ
เกือบได้ถอดท่อวิ่งแล้ว
นี่ก็ลองกันหลายอย่างลองหัวฉีดเนาะ
หัวฉีดกัน
ได้
ลองหัวฉีด
ลอง
ลองมาฉีดลองไอ้นี่ รถคันนี้มีอาการวาล์วรั่วมาด้วยเนาะ เดี๋ยวหาว่าไล่ทำของลูกค้าไปทั่วเนาะ
ได้ ว่ามันไม่มีมันไม่นี่บาร์มันหมดด้วย ไอ้ ใบวาล์วเขาให้มาไหมวะ ไปเจียบาร์
มาพี่อยู่ผมโยนไว้แถวนี้แหละ
เดี๋ยวผมเอาให้ดู
ตรงตีนพี่เลย พี่เลย
เดี๋ยวพี่จะให้ดูวาล์วก่อนนะครับเดี๋ยวจะว่าแบบ โอ้ช่าง นี่มันขีดตรงนี้ขีดตรงนี้เห็นไหมติ่ง
ไม่เห็น
เดี๋ยวมากินไหมเอามากินเราก่อนก็ได้
ตรงนะ โอ้เฟืองนึง
นะ ขึ้นเฟืองหนึ่ง
ใช่
เพราะว่ามันไอ้นี่คอมเฟืองหนึ่ง
เนี่ยตรง
เห็นขีดยัง เดี๋ยว
เนี่ย
เห็นขีดนี่ไหม
ประเก็นแล้วขาดเดี๋ยวประเก็นขาด
ลองอีกกู
ตรงแล้ว
หมูเอาชัวร์นะหมู
นี่ มันจะมาร์กริมพอดี
อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม
เดี๋ยวไป
พี่ว่าใส่ฝาดีกว่าหมูเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเรามาคุยวาล์วก่อนนะครับแต่จะว่าผมถอดวาล์วลูกค้ามาทำแล้วแบบไม่หายดูนะครับ เนี่ยบาร์มันเป็นหลุมแล้วเห็นไหม ชัดไหมเนี่ย เนี่ยบาร์เป็นหลุมแล้วนะ เนี่ยไอตัวบาร์วาล์วนะมันมาเกยตรงขอบแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเงาเงาเนี่ย ครับมันหมดแล้วนะครับ
บอกเขาด้วยหลอดมันแตก
แล้วรถมันไม่มีกำลังอัดนะครับ
เฟืองหนึ่ง
ฟันหนึ่งจริงๆเลย โอเค อันนี้ก็เจอแล้วเดี๋ยว ประกอบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะลองสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันหายไหมเมื่อกี้มันบิดแล้วมันไม่ได้เลยไง โอเคนะครับ
2,000 years later.
ครับน้องๆมาดูตอนจบนะครับอันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับก็คือเรารู้แล้วคือใส่ริมจานไฟเอียงนะครับประมาณ ริมหนึ่งแหละพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะเมื่อกี้เดินเบาไม่ได้เลย บิดไม่ขึ้นเดินเบาไม่ได้นะครับ สตาร์ทติดยากด้วย นี่ฟังเสียงเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับใคร มีอาการเนี้ยลองเช็คดูนะครับ ผมไม่ว่าช่างหรอกเพราะว่าช่างบางครั้งอาจจะพลาดได้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ผมรื้อนะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจบแบบเนียนๆเลยครับขอบคุณครับผม